ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะเช่นเคยวันนี้จะมาทำเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย ก็ ใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับเปิดกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่กะทิลงไป เคี่ยวกระทะก่อนนะครับ ผมจะใส่ไปครึ่งกล่องเนาะ ที่เหลือครึ่งกล่องก็จะเอาไว้ใส่ตอนสุกแล้ว แล้วผมก็จะใช้เครื่องแกง รสชาติดีครับตรงนี้ แล้วก็ใส่หมดซองเลย เคี่ยวให้แตกมันก่อน แล้วผมก็จะใส่กะปิลงไปนิดนึงนะครับ เคี่ยวให้แตกมัน สักครู่นึง พอกะทิแตกมันแล้วนะครับผมก็จะใส่เนื้อปลากายลงไป ใช้ช้อนตัก